ดีค่ะที่อยากจะมอบทุนการศึกษา คนเราเนี่ยนะคะจะสวยจะดูดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องฉลาดด้วย และล่าสุดนี้ MTI ค่ะเขาร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มอบทุนการศึกษาเพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้ศิลปะการแต่งหน้าค่ะ
นี่คือการแสดงที่มีชื่อว่าตาโบลวีวอง ศิลปะการแต่งหน้าในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ เป็นตัวอย่างการแต่งหน้าในรูปแบบต่างๆ ที่บริษัท Make Up Technic International จำกัดหรือ MTI จัดแสดงขึ้นเนื่องในโอกาสที่ได้ร่วมมือกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดโครงการ 84 ทุนเรียนรู้ศิลปะการแต่งหน้านางสิริรัตน์อายุวัฒน์รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระบุว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อให้เด็กและสตรีที่ด้อยโอกาสและต้องการพัฒนาทักษะอาชีพทางนี้ก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาในขณะที่อนุรีอนินบนกรรมการบริหารบริษัท
ซึ่งอาชีพแต่งหน้าเนี่ย ทำได้จนตาย ตายแล้วก็ยังแต่งอยู่เลย
MTI บอกว่าบริษัทในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม
แต่งหน้าศพ จริงๆตรงนี้พี่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่า เขาจะมีโอกาสได้มาเรียนเหรอคอร์สตั้ง
อยากจะตอบแทนคุณแผ่นดินบ้างที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ต่างๆในบ้านเมืองยังไม่มีโอกาสช่วยเหลือเพราะยังไม่เหมาะสมทั้งเรื่องน้ำท่วมหรืออื่นๆเนื่องจากบริษัทเป็นเรื่องของการสอนการแต่งหน้าดังนั้นคิดว่าให้ทุนเรียนศิลปะการแต่งหน้าฟรีน่าจะเหมาะสม
สำหรับโครงการ ทุนฝึก อบรมนะคะศิลปะการแต่งหน้าในครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนนะคะคือ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับบริษัท Make Up Technic International นะคะ เนื่องจากทางกระทรวงนั้นเราดูแลกลุ่มเป้าหมายหนึ่งคือกลุ่มสตรีและก็เยาวสตรีนะคะในการพัฒนาศักยภาพให้เขาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ดูแลตัวเองได้มีอาชีพ
ด้วยความที่เป็นโรงเรียนสอนศิลปะการแต่งหน้าซึ่งเราก็อยากจะตอบแทนคืนสู่สังคมบ้างเพราะว่าจริงๆคือหลายๆองค์กรก็ทำเพื่อสังคมช่วยน้ำท่วมช่วยอะไรแต่ว่าเราเป็นแต่งหน้าเราไม่รู้จะช่วยอะไรก็ต้องมอบทุนหรือสร้างอาชีพให้กับคนที่ได้โอกาสเพราะว่าตรงเนี้ยมันก็คือตอบแทนสู่สังคมได้เพราะว่าเขาจะได้มีอาชีพมีวิชาติดตัวซึ่งอาชีพแต่งหน้าเนี่ยทำได้จนตายตายแล้วก็ยังแต่งอยู่เลยแต่งหน้าศพอะไรเงี้ยจริงๆตรงเนี้ยพี่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่าเขาจะมีโอกาสได้มาเรียนเหรอคอร์สตั้ง 50,000 ใช่ปะนี่เราคือเราแจกให้เขาเรียนจริงๆฝึกงานแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานกับศูนย์จำหน่ายซึ่งเป็น dealer เราทั่วประเทศ ซึ่งก็เป็นการสร้างรายได้เพราะว่าน้องๆ84 คนเนี่ยก็คัดมาจากทั่วประเทศ
มนตรีวัดละเอียดครูใหญ่จากโรงเรียนสอนศิลปะการแต่งหน้าแห่งนี้กล่าวติดตลกกับทีมข่าวว่าน้องๆทั้ง 84 คนจะได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากผู้ที่จ่ายเงินเข้ามาเรียนกับที่นี่อย่างแน่นอนนั่นก็คือพวกเธอจะต้องมีวินัยในการเรียนมากกว่าคนอื่นห้ามขาดห้ามสายและตั้งใจเรียนในขณะผู้ที่ได้ทุนเข้ามาเรียนฟรี บอกว่าเธอจะตั้งใจเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในครั้งนี้เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพการงานของตนเอง
ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากคนที่จ่ายคอร์สละ50,000ในการมาเรียนไหมคะ
ต่างครับ เพราะว่าเขาโดนต้องเคี่ยวมากกว่ามีต้องอยู่ในวินัยต้องอยู่ทุกอย่างเป็น อยู่ใน คือแบบว่าห้ามสายห้ามขาด ว่านี่คือต่างต้องรักงานที่ตัวเองทำค่ะแล้วก็ ถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือก็ ปฏิบัติเยอะๆต้องฝึกค่ะมันไม่มีวิธีไหนที่จะทำให้ วิชาฝีมือจะชำนาญขึ้นใช่ไหมคืออ่านเท่าไหร่ฟังเท่าไหร่ก็ไม่เท่ากับลงมือปฏิบัติครั้งเดียวแต่ว่าปฏิบัติเยอะๆเยอะๆเยอะๆก็ ทำให้ฝีมือดีขึ้นครับ
และที่มาก็เพื่อจะมาหาประสบการณ์ในการแต่งหน้าให้มากขึ้น หลังจากที่เรารู้อยู่แล้วแค่พื้นฐานค่ะ
คิดว่า คงจะได้ความรู้ เยอะแล้วก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าเจ้าสาว การแต่งหน้านางรำอะไรอย่างนี้มันก็ เยอะขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนมากคนจะมองผ่าน จะไม่ค่อยมองเห็นณจุดนี้นะคะ คิดว่าจะเอาไปใช้ณตรงนั้นนะคะ ค่ะ
นับจากวันนี้ไป 20 วันพวกเธอทั้ง 84 คนจะได้เรียนรู้ศิลปะการแต่งหน้าในรูปแบบต่างๆ เมื่อเรียนจบก็จะได้รับมอบวุฒิบัตรการจบหลักสูตรจากปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และจะได้ใช้วิชาความรู้ที่ได้รับกลับไปประกอบอาชีพที่ตนเองรักต่อไป สุกฤต พานิชกิจดำรงถ่ายภาพ ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงาน
เป็นไงสวยงามไหม
ค่ะ
ได้ทุกแนว
ที่นี่เขาดังมากนะโดยเฉพาะการแต่งหน้าเอฟเฟกต์
ใช่
อืม
ทุกอย่างเลยสวยงามก็สวย
อ่ะแต่เมื่อกี้เขาแต่งสวยๆเขาสวยมาก
ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าตึกของเขาเนี่ยอยู่ตึกไนท์ตรงถนนรัชดาภิเษก
อ๋อเหรอโอ
อืม
ใช่ เวลาจะไป้ซื้อเครื่องสำอางเขาก็ต้องไปซื้อที่นั่น
อืม
ค่ะ
โอเคนะคะ
ครับ
มาเรามาพักกัน